สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของเหรียญ Bitcoin รวมทั้งเหรียญ Altcoin ต่างๆกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ Bitcoin ก่อนนะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยกำลังกำลังสร้างฐานเลยนะครับทำให้เหรียญอื่นอะลงตามๆกัน ดังนั้นวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ตลาดเป็นเป็นตลาดที่แดงเดือดเลยถูกปะ แต่ทีนี้เนี่ยผมเคยทำไว้คลิปที่แล้วว่า ตอนนี้เนี่ยเหรียญทุกเหรียญกำลังสร้างฐานเพื่อความแข็งแรงในการขึ้นถูกไหม แล้วถ้าเรามาดูอย่างรุ่นพี่ Bitcoin กันเนี่ย หลังจากที่ขึ้นมาแล้วลงมาแล้วเนี่ย ทีแรกต้องทำทำเวฟห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ปรากฏว่าตอนนี้ห้า fail แสดงว่าตอนนี้ฐานแถวเนี้ยระดับ สี่หมื่นหกพัน เนี่ยแข็งมากทำให้มันไม่สามารถลงห้าได้จริงๆควรต้องลงอยู่ระดับที่ สี่หมื่นสองพัน แถวๆนี้ อ่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยห้า fail แต่ก็อยู่ระดับตรงนี้เนี่ยแสดงว่ายกฐานอยู่นะ เห็นไหม สูงกว่าฐานตรงนี้ ฐานปัจจุบันนะ สูงกว่าฐานเดิม แล้วฐานเดิมก็สูงกว่าฐานในอดีต ดังนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการ up low อยู่นะ ยังถือว่าเป็นการ up low อยู่แล้วสถานการณ์เนี่ยผมคิดว่าจะทรงๆไปสักประมาณหลังปีใหม่นะ อ่ะ ประมาณวันที่สามแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ แถวๆนี้ เพราะว่า เพราะว่านะครับ ถ้าทรงๆตรงนี้แล้วจะขึ้นเลย จะไม่มีพลังในการขึ้น ถ้าขึ้นจะขึ้นไม่เยอะ อาจจะขึ้นไม่ถึงไฮเดิมตรงนี้ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเนี่ยวิธีที่ดีคือต้องเป็นถ้วยสวยๆครับ ต้องเป็นถ้วยขึ้นไปสวยๆ ดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการ Side Way อีกสัก สองสาม วันนะ จนถึงหลังปีใหม่นู่นแหละ ถ้ายัง Side Way แล้วรักษาระดับฐานตรงนี้ไว้ได้ ยังไงก็ขึ้นแล้วจะเป็นการขึ้นแรงนะครับ แต่ถ้ารีบขึ้นเลยเนี่ย รีบขึ้นก่อนปีใหม่หรือช่วงปีใหม่เนี่ย ผมคิดว่าขึ้นไม่เยอะ ขึ้นไม่เยอะนะครับ แล้วถ้าเราดู ถ้าเราดูเส้นแนวรับแนวต้านระยะสั้น อันนี้คือระยะสั้นนะ ผมไม่ ผมไม่อยากตีระยะยาว ระยะยาวน่าจะเห็นกันหลายเพจแล้วเนาะ ระยะสั้นจะเห็นว่ากำลังทำสามเหลี่ยมนะครับ แสดงว่า แสดงว่าเริ่มสวิงน้อยลงทั้งการขึ้นและการลง มีอัตราการสวิงที่น้อยลง การทำสามเหลี่ยมเนี่ยส่งผลรวมไปถึงเหรียญเอาท์คอยต่างๆ ตัวอย่างเช่น เหรียญที่ผมเคยทำในอดีตเนี่ย อ่า อย่าง crv เห็นไหม อันนี้คือกราฟระยะยาว ทรงเดียวกับ Bitcoin เลยนะ แต่เส้นระยะสั้นเห็นไหม ว่ากำลังทำสามเหลี่ยมอยู่ ถึงแม้จะหลุด ถึงแม้จะหลุดเส้นแนวรับระยะสั้นไป แต่ก็ดีดกลับขึ้นมา เพราะว่าฐานเดิมที่ผมเคยพูดไว้เมื่อคลิปที่ผ่านมา crv มีฐานอยู่ที่ เจ็ด สี่จุดเจ็ด ถูกปะ ผมเคยพูดเอาไว้ว่าฐานอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด แล้วเขาก็รักษาฐานไว้ได้เช่นเดียวกัน อ่า ดังนั้นนี่เป็นเขาเรียกว่าสถานการณ์การสร้างสามเหลี่ยม ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ผมคงต้องขยับเส้นตรงนี้มาหน่อยเนาะ โอเค ลากลงมา จะสังเกตว่าสามเหลี่ยมยังไม่บรรจบกัน ซึ่งถ้าดูด้วยสายตาเนี่ย จะตรงกับ Bitcoin คือประมาณวันที่สาม เช่นเดียวกันเพื่อเตรียมขึ้นต่อ ตอนนี้กำลังสร้างฐานอยู่เหมือนกัน อย่างเหรียญ near เหรียญ near ก็เห็นไหม เหรียญ near ก็สามเหลี่ยมเหมือนกัน แล้วอันนี้เป็นสามเหลี่ยมที่ perfect ด้วย คือ ตอนนี้จะบรรจบกันตอนปีใหม่เลยนะ สามเหลี่ยมจะบรรจบกันตอนปีใหม่แล้ว ตอนนี้สถานการณ์และการแรงซื้อเนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นก่อน แบบนี้อาจจะขึ้นไม่แรง แต่ต้องดูสถานการณ์รุ่นพี่อย่าง Bitcoin ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้า Bitcoin ขึ้น ผมคิดว่าอัตราการซื้อที่รุนแรงเนี่ยจะขึ้นจนถึง ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ได้เลยนะครับ และก็เหรียญ Fantom เห็นไหม เหรียญ Fantom เนี่ยบรรจบกันแล้ววันนี้ แต่เกิดอะไรขึ้น เกิดการ sideway อย่างหนัก แท่งเนี่ย แท่งเนี่ยแทบจะเป็นรูปบวกเลยเห็นไหม เพราะอะไร เพราะสามเหลี่ยมบรรจบกัน ทำให้แรงซื้อแรงขายเนี่ยจะสวิงน้อยมากๆ ดังนั้นต้องดูสถานการณ์พรุ่งนี้อีกวันว่าจะไปทิศทางไหน ถ้าทะลุมาสามเหลี่ยมนี้ก็คือจะ sideway ตามรุ่นพี่ ถ้าลงนี่คือการลงที่เพื่อไปหาฐาน แต่ผม อันนี้ผมยังไม่ได้ตีฟิโบนัชชีเนาะ ยังไม่ได้คิดว่าจะฐานจะอยู่ตรงไหน แต่คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆสองดอลเนี่ยแหละ ถ้ามันลง และถ้าขึ้นจะเป็นการขึ้นแบบช้าๆเพื่อรอรุ่นพี่ สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ดังนั้นเนี่ย คนที่ถือเหรียญอยู่ไม่ว่าเหรียญ Bitcoin หรือเหรียญเอาท์คอยต่างๆ ขอให้ดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ว่าจะไปในทิศทางไหน สำหรับตัวผมเองผมคิดว่าจะ sideway ไปจนถึงวันที่สามมกรานะครับ ดังนั้นขอให้ตระหนกให้น้อยและดูสถานการณ์ให้มาก แต่อย่าดู time frame ที่ต่ำกว่า day ไม่งั้นคุณจะเครียด คุณจะตระหนัก คุณจะตระหนก กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ โอเคไหม เอาละครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมขอจบคลิปวิดีโอวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ